ดอกรวงผึ้ง ดอกไม้ประจำรัชกาลที่ 10 ดอกรวงผึ้งหรือต้นรวงผึ้งมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปตามภูมิภาค เช่น ทางเหนือจะเรียกว่าดอกน้ำผึ้งและดอกสายน้ำผึ้ง ส่วนภาคกลางจะเรียกว่าดอกน้ำผึ้งเป็นต้น ดอกไม้ชนิดนี้มีลักษณะเป็นไม้ต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลาง เป็นใบเดี่ยว ก้านใบมีขน จุดเด่นของดอกรวงผึ้งคือ ดอกสีเหลือง มีกลิ่นหอม ออกดอกเป็นช่อแบบกระจุกแน่นบริเวณปลายกิ่ง รูปร่างของดอกมีปลายแยกเป็นห้าแฉก คล้ายรูปดาว ดอกรวงผึ้งจะผลิบานในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ซึ่งเป็นช่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพอดี และสีเหลืองเป็นสีประจำวันพระบรมราชสมภพ ซึ่งตรงกับวันจันทร์อีกด้วย ดอกรวงผึ้งถูกกำหนดให้เป็นดอกไม้ประจำรัชกาลที่ 10 มาตั้งแต่พระองค์ยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และในอดีตที่ผ่านมา เมื่อพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปประกอบพระราชกรณียกิจตามสถานที่ต่างๆ ก็จะทรงปลูกต้นรวงผึ้งพระราชทานไว้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ราษฎร